สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Top Comment อยู่กับผมขวัญลามาเซียแล้วก็คุณปีเตอร์ดิก
ดิกลวีแล้วกัน
<laughs> ช่วงนี้ก็เป็นกระแสของฟุตบอลโลกรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีข่าวใหญ่หนึ่งข่าวนะครับ
เรียกว่ากลบทุกสื่อ
สเปนเนี่ยนะครับประกาศปลด
ถูกต้องครับ นึกว่าจะมีมุก
นะครับ
หมายถึงข่าวอื่นที่ไม่ใช่ข่าวเนี้ย
<laughs> สหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับก็ประกาศปลดจูเลนโลเปเตกรีหลังจากที่เขาไปประกาศยืนยันว่ารับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชให้กับเรอัลมาดริด
มันช็อกตรงที่ว่าไอ้วันที่ประกาศปลดเนี่ย
ครับ
ก่อนโปรแกรมนัดแรกที่จะเจอกับทีมชาติโปรตุเกสนะฮะ
2 วัน โดยทางสหพันธ์เนี่ยก็นำโดยหลุยส์รูบิเลสนะครับอันนี้เป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนโอ้โหอันนี้แบบเจ็บแค้นมาก
ครับผม
เจ้าตัวออกมาบอกว่า รู้ข่าวก่อนแค่ 5 นาที คนที่เข้ามาแทนเป็นเฟรนโดเอโรนะครับ
ประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่เนี่ยแทบไม่มีเลย
โอ้โห
ยิ่งลีกสูงสุดเนี่ยไม่มีเลยนะครับผม
<laughs> สาเหตุที่เขาเลือกโลเปเตกรีเนี่ยตอนที่เอาโลเปเตกรีขึ้นมาคุมแทนบิเซเต้เดบอสเก้
เดวอสเก้
ก็บอกว่าอยากให้โลเปเตกรีเนี่ยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะบาร์เซโลนากับนักเตะเรอัลมาดริดแล้วแบบนี้เป็นยังไงอะเลือกฝั่งมาดริดไปแล้วอะมีสื่อออกมาเปิดเผยบอกว่าบรรดานักเตะสเปนออกมาบอกรูเบเลสแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งปลดเลยให้มันอยู่จนจบฟุตบอลโลกไปก่อนเรายอมรับว่ามีเอโร่ขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะทำได้ดีเหรอ
เยโร่เนี่ยจะบอกว่าบารมีถึงไหมโอเคถึงเพราะว่าเป็นระดับตำนานเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็จุดที่ต้องพูดถึงคือ การตัดสินใจปลดโลเปเตกรีตอนนี้เป็นการกระทำที่ถูกหรือเปล่า
ของสหพันธ์ฟุตบอลสเปน แฟนจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยบอกว่าเฮ้ยสเปนผีผามไป
คือควรที่จะจบ World Cup ไปก่อน
คืออย่างเปลี่ยนเยโร่แบบ ปุบปับแบบนี้เนี่ยอย่างข้อแรกเลยนักเตะที่เลือกมามีที่เอโร่ชอบจริงๆกี่คนก็ไม่รู้เผื่อเอโร่อยากใช้ฟาเบรกาสอยากใช้เปโดร
<laughs>
อยากใช้มาร์กอสอลอนโซ
โมราต้าอย่างเงี้ย
อยากใช้โมราต้าอย่างนี้
ไม่มีในทีม
ไม่มีสักคนเลย
คือเราลองคิดกันเล่นๆนะถ้าสมมติว่าโลเปเตกรีไม่เลือกไปมาดริดแต่ว่าพอหลังจบจริงๆแล้วมาดริดอาจจะไม่เอาแล้วแล้วพอมีข่าวบอกว่าแอบไปคุยกับมาดริดสเปนก็อาจจะไม่เอาแล้วอีกเหมือนกันอย่างน้อยเขาต้องเลือกคว้าไว้ก่อนสักหนึ่งอย่าง
แต่จบแบบนั้นจบไม่สวยเลยสำหรับโลเปเตกีนะ
มีคอมเมนต์แซวบอกว่าถ้าไปคุม2 เดือนแล้วโดนปลดอ่ะ <laughs> มาดูโลกออนไลน์
ครับผม
โลกโซเชียลกับคอมเมนต์ต่างๆเริ่มกันที่นี่ก่อนนักเตะหนึ่งคนที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้อ่ะ เชสฟาเบกาส
คือพอไม่ได้ไปติดทีมชาติปุ๊บเนี่ย ก็มีแบบพวกสื่อมาเสนองานให้
มารับงานไหมนะครับก็เป็น BBC Sport เนี่ย
ครับผม
ไปติดต่อฟาเบกาสบอกว่าเดี๋ยวไปเป็นเหมือนกับกูรู
เป็นกูรู
กูรูในฟุตบอลโลกครั้งนี้ออกอากาศกับรายการหน่อยนะครับแล้วคนที่จะเป็นพิธีกรก็คือแกบรีลิเนเกอร์แล้วพอมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับลิเนเกอร์ก็ออกมาทวิตข้อความเฮ้ยเขาบอกว่านี่เขามีประเด็นให้กับฟาเบกาสได้พูดแล้ว
ครับผม แบบ ปรากฏฟาเบกัสทวิตกลับบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เปลี่ยนผู้จัดการทีมแบบนี้
เออ
ผมมีสิทธิ์ติดทีมชาติสเปนอยู่เปล่าประมาณนี้
<laughs> ส่วน คนที่เป็นประเด็นโอ้โหอยู่มอสโกดีๆนี่ต้องกลับแล้ว
ผม
นะครับนักข่าวไปลุมถามนี่มีไมค์
อืม
อาร์สนำเลยแล้วประโยคที่โลเปเตกีพูดนะครับบอกว่าเขาเสียใจมาก
อืม
นะตอนนี้ในขุมกำลังของสเปนที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือยอดทีมมากเลย
คือแข็งแกร่ง
อยากให้โอ้โหสเปนเนี่ยมันเป็นแชมป์โลกปีนี้ได้นะ
ครับผม
ด้วยศักยภาพของทีมชุดนี้เนี่ย
ต่อให้เขาไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ก็ตาม
นี่เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นสำหรับ
อืม
จูเลนโลเปเตกี
ครับผม
นะครับกับความเคลื่อนไหวฟุตบอลโลกเราก็ไม่รู้หรอกว่าทิศทางของสเปนหลังจากนี้จะเป็นยังไง
อาจจะดีก็ได้
เอโรอาจจะคุมทีม
เออ
เผลอๆได้แชมป์ขึ้นมาส่วน top comment ของเราก็จะรวบรวมข้อมูลแบบนี้
อืม
ที่มันน่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับส่วน รายการของเราก็ไปกดติดตามกันได้นะครับที่ Channel ของ YouTube SSTV Share
อ่า
นะครับมีหลากหลายรายการ
ใช่ครับ
นะครับให้อัปเดตการฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศ
ถูกต้องแล้ว
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Top Comment ประจำ EP ที่ 30 นะครับในสัปดาห์นี้ครบถ้วนข้อมูลทุกกระบวนความที่นำมาฝากกันนะครับวันนี้ผมขวัญลามาเซียแล้วก็พี่ดิ๊กระวินะครับลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel SSTV Share กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปดี